มาทริปเนี้ยก็เลยลองดูตามบูธต่างๆเนี่ยก็พยายามจะหาช่างที่แบบว่าดูที่มันเหมาะกับเราหรือเปล่า
ครับพี่
So Victor, am I gonna get my tattoo, Victor?
Who knows? Who knows?
แต่ถ้าเรามองจริงๆนะมันก็ไม่ควรจะเครียดอะไรมากหรอกเพราะว่าเขาก็คือช่างสักที่เขาโปรอะ
ใช่
เราอยากทำคอนเทนต์สักในงาน
เออ
ปิงปองเขาก็พร้อมที่จะสักให้เรา
อืม
แต่ด้วยไอ้เหี้ยก็เกรงใจอะ
ใช่ไง
เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย ถ้าเกิดวิกเตอร์เขาจะสักหรือถ้าเขาไม่สักเขามีความรู้สึกอ้าวเสร็จปุ๊บมึงยังไงวะต่อให้เขาไม่สักเอ๊ะเอาอยู่ดีมึงเปลี่ยนช่าง
ว้าวุ่นเลยนะเนี่ย
ไม่รู้จะยังไง
ไม่ได้นอนแล้ววันนี้นอนไม่หลับ
ก็เครียดนิดนึงนะแต่ก็ไอ้เหี้ย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับกำลังจะไปกินอาหารเช้าแล้วก็ลุ้นกันว่าตกลงวันนี้ ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร โรงแรมน่ารักมากเลยครับโรงแรมชื่อว่าเดอะริมนะคือเขาก็จะตกแต่งแบบไทยๆเลยนะฮะแต่เป็นโรงแรมใหม่นะไม่ใช่โรงแรมเก่าแล้วก็ไปไหนมาไหนสะดวกมาก อยู่กลางเมืองเลยนะ กินอาหารเช้ากัน กินอาหารเสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องนะครับนี่เฮ้ยโอเคมากเลยอะโรงแรม shower ตรงนี้ก็เป็น <coughs> ที่ที่นั่งชิลได้ข้างนอกนะฮะสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ บอกได้เลยใครที่สนใจมาพักที่นี่แนะนำนะครับ หลังจากเมื่อคืนเราก็ลุ้นกันว่าเอ๊ะตกลงจะสักกับใครวะพอตอนดึกไปกินข้าวก็ไปเจอนัทก็บอกเอ้ยโทรคุยกับวิกเตอร์แล้ววิกเตอร์บอกเนี่ยกำลังดีไซน์ให้ you อยู่เราก็น่าจะสักกับวิกเตอร์แล้วล่ะวันนี้ก็ต้องไปบอกมิสเตอร์ปิงปองบอกว่าตกลงก็คงต้องสักกับวิกเตอร์เพราะว่าเราคุยกับวิกเตอร์ไว้ก่อนแล้วเสร็จปุ๊บให้ดูอะไรอยู่ดีวิกเตอร์ก็ Instagram มาเราก็เอ๊ะกดเข้าไปดูหน่อยว่า Sorry I don't think I can tattoo you today. I cannot find time to make a design and actually I don't feel comfortable to tattoo with the camera. <laughs> Sorry. <laughs> เขาก็น่ารักนะคือเขาเป็นคนที่แบบติดมากอ่ะ เขาเป็นคนที่ติดมากแล้วแบบว่า เขาคงแบบไม่สะดวกที่จะแบบสักแล้วก็ให้เราถ่ายรายการไปด้วย โอเคตามนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูดีไซน์ของมิสเตอร์ปิงปองนะหรือว่าปิงปองของเราเนี่ยแหละว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็ควรจะสักกับปิงปองกันแหละเพราะว่าปิงปองนานๆก็จะกลับมาไทยทีนะครับโอเคเจอที่งาน convention ครับ อันนี้
ครับผม
จ้า
สวัสดีครับ
นี่แฟนคลับตัวยงของรายการ
ตัวยงมากครับ
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองนะจ๊ะ <laughs> นี่ภรรยาสุดสวยสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ก็โดนเหมือนกันวันนี้
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวกำลังจะไปแล้วเนี่ยอยากรู้ไหมพี่สักอะไร
ได้ครับอันไหนครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน เอาละมา ถึงงาน convention แล้ววันที่2วันนี้เฮียขอโดนเดี๋ยวไปคุยกับมิสเตอร์ปิงปองกันนะ มาดูว่าที่มาที่ไปในการดีไซน์ลายนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรู้พร้อมกันเลยนะอยู่นั่นเลย ตื่นเต้นว่ะไม่ได้โดนมานานแล้วพี่ปองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาคุยกับปิงปองกันนะว่างานชิ้นนี้เนี่ยวิธีแนวคิดของปิงปองเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมไม่โดนสักมานานแล้ววันนี้รู้สึกตื่นเต้นเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะว่าที่มาที่ไปของงานชิ้นนี้ที่เฮียจะสักนี่ โอ้ยนี่อ่ะเดี๋ยวมาคุยกับปิงปองนะฮะว่าที่มาที่ไปในการดีไซน์เนี่ยเป็นยังไงครับ
ขอให้โชคดี
Victor.
Ah, nice.
Yeah. <laughs> But definitely I understand you though, man.
Yeah.
Yeah.
I feel like not organized this time. Like
I hear you, man.
I didn't take the supply, nothing. Like
And you don't like to be in front of the camera.
yeah,
<laughs>
yeah,
Yeah.
yeah, yeah. <laughs> Sorry about that.
ตื่นเต้นอะ <laughs> คือเมื่อวานเนี้ยที่คุยกับปิงปองนะครับคือคุยว่าอยากได้แนว
ครับ
tradition แล้วก็เนื่องจากว่าอันเนี้ยสีมันเยอะแล้วปิงปองก็เลยบอกว่ามันควรจะต้องเบรกด้วยงาน
อืม
black and gray บ้าง เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็คือสีหมดเลย
ใช่ใช่เพราะว่าหลักๆอ่ะผมดูจากงานที่พี่ปอมีอยู่เนี่ยมัน
ครับ
colorful ดูแล้วพี่ปอ character พี่ปอมันเป็นพวกแบบว่าเก็บงาน
ครับ
ฉะนั้น พอสีเยอะแล้วเราควรจะเบรกดำหน่อยนึง แล้วก็ผมว่างานดำก็สนุก
คือถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามงานของปิงปองจะรู้เลยว่า signature เขาเนี่ยก็คือเจ้าปลาทองเลยแหละนะแล้วก็แนวเนี่ยก็จะออกเป็น colorful แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ดู
อ่า
real ด้วย แล้วก็เป็น signature ของเขาที่แบบมีกลิ่นอายของ Japanese ที่แบบว่าชัดเจนมาก
อ่าใช
นะครับผ่ม แต่ทีนี้เนี่ยพอเป็นงาน Black and Grey ปุ๊บเนี่ยวันนี้จะได้เห็นอีกหนึ่งมุมที่ tradition เนี่ยปิงปองก็ไม่ค่อยได้ทำมากขนาดนั้นนะ
เอาจริงๆนะผมทำแต่ว่าด้วยความที่ว่า สไตล์เราจริงๆอ่ะคนที่ตามงานเราจริงๆอ่ะเขาชอบ color เราก็เลยลงจาก color ไปในงานแบบพวกใน IG หรือพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็น special เฮ้ย
<laughs> โอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยตื่นเต้นมากเลยเนาะโอเคครับมาลุยครับ
โอเค ได้ครับ Tibetan Sculpt เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชัน
อืม
เราเลือกเวอร์ชันที่มันเป็น original ที่สุด
ครับผม
ก็คือกะโหลกแบบ happy สีขาว
อืม
ใช่ไหมผมว่ามันเหมาะกับงาน black and gray
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ว่าสีผิวของลูกค้าด้วยบางทีเราดูด้วยว่ามันเหมาะกับงานแบบไหนมากกว่าสมมติว่าเราจะสักขาวดำเนี่ยเราควรจะเอาให้มัน
อืม
contrast
ครับ
ไม่ต้องลงเงาเยอะมาก
อืมอืม
แต่ว่าเราไปเน้นเงาที่งูมันจะขับกัน
อืมโอเค
ความสว่างมันจะมากขึ้น
ครับครับ ได้เวลาขึ้นเขียงแล้ว แต่อยากให้คนนี้ได้ขึ้นบ้างเนี่ย
มาเชียร์ครับ
จานออนเนี่ย <laughs> มีแต่สถิติเขา <laughs> ตัวเองไม่โดนแทงมานานยังครับ
กลัวครับโอ้ย7 ปีได้
7 ปี
กลัวเข็มแล้วครับ
ที่รักขอโดนหน่อยนะจ๊ะ
ที่เวียดนามนี่บินไปสักที่เวียดนาม
อ๋อ
สักกับพี่ปอง
เอาแล้วว่ะ ความรู้สึกที่คุ้นเคย กลับมาอีกครั้งนึงแล้ว ยาดมเข้าได้นะสปอนเซอร์อ่ะเข้าได้นะครับ <laughs> พี่บอม Easy Tattoo ครับสวัสดีครับบอม
แล้วพี่พีทมาไหมครับ
ไม่มาครับผม
ไม่มารีบแอบทำเลยเหรอครับ
ตอนนี้ พี่บอม เสือไม่เหงานะเสือไม่เหงาแล้วตอนนี้เสือจะมีคู่แล้ว
ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะพี่บอมตัวอะไรนะ
เป็นงูที่เบรกไป
กระโหลกที่เบรกแต่ว่าเป็นอยู่ในคราบของงูจงอางครับ
เก๋ไก๋ น้องเต๋อ
ตั้งแต่ เต๋อซิโนไบต์ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีเปล่า
สบายดีครับผม
ไม่เจอเลยนี่มาจากใต้เหรอเนี่ย เอ๊ะตอนนี้อยู่ไหนนะ
อยู่ตอนนี้ผมมาจากแพร่ครับ
เอามาจากแพร่
ครับ วันนี้โดนใครโดนอะไรเอ่ย
โดนไส้เดือนตัวเล็ก
<laughs>
รอดไม่รอดงานนี้โดนอยู่แล้ว
แล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้
ดีครับพี่
สักมากี่รอบแล้วเนี่ยทับตัวเองมาไปทับตัวเองมามากขึ้นเปล่า
ใช่ครับล่าสุดเพิ่งโดนพี่โต้งเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ <laughs> โอ้ยโดนพี่โต้งไปก็จุกเหมือนกันนะเจ็บป่ะ
เข้าใจความหมายของชีวิตเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวทานเราโอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับจ้าขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ
วันไหนไม่ร้าน
เอาเรามานัดมาแล้ว
ได้
เป็นไงบ้างมานัด
เยี่ยมครับผม
แล้ววันนี้สัก ใช่ไหมวันนี้สักตรงไหนครับ
วันนี้สักนี่ครับนี่อ๋อลูกค้าอยู่นี่
ได้โอ้สวัสดีครับนี่วันนี้ฝีมือของมานัดนะครับ
เส้นพี่เส้น
วันนี้
ใหญ่เน้นเส้นใหญ่
เดี๋ยวลุยต่อป่ะวันนี้
ลุยต่อครับพี่ลุยต่อผมลุยทุกงานอยู่แล้วครับ
เบรกก่อนนะตอนนี้เบรก
ครับผม แอบมาส่องพี่อยู่ตอนนี้ แอบมาส่องพี่ปอง โอเคครับพี่
ครับเจอกันนะเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปเยี่ยมครับตอนนี้จะสักกับบัมเนี่ย ปีนี้เต็มไปแล้วใช่ไหม แล้วเปิด เนี่ยเปิดรับสมัครไปกี่วัน
เปิดไป1 นาที
พูดเป็นเล่นเลย
ตอนแรกก็แจ้งไว้ตอนแบบว่า จะตอน9 โมงเช้าของวันอาทิตย์นะครับจะรับจองคิว แล้วก็พอตอนเช้าเราก็นั่งกินกาแฟรอเวลาคิดว่าไม่น่ามีอะไรมากหรอกเดี๋ยวชิวๆเดี๋ยวก็รับนิดหน่อยแล้วก็ปิดพอ9 โมงปุ๊บไลน์ในไลน์แม่งมันเด้งติ๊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 งเราก็เลยบอกเฮ้ย แม่งไม่ได้แล้วรีบกดปิดคิวก่อนเพราะว่ากะว่าจะเปิดรับแค่เล็กน้อยมันจะมีลูกค้าเก่าอยู่เยอะก็เลยก็ว่า ภายใน1 นาทีเราก็ ต้องยุติการรับคิวลูกค้าแล้ว
เดี๋ยวกันนะ1 นาที โอเค วันนี้ complete เป็นที่เรียบร้อยบอกแล้วว่ามีโอกาสมางาน convention มาสักงาน convention นะครับ ขอบคุณมิสเตอร์ปิงปองมาก ขอบคุณมากครับผม นี่แล้วพี่ปั๊มอยู่นี่ด้วยนะพี่บีนี่
ครับผม
มันเป็นดวงจริงๆเลยดูดิ นี่มิสเตอร์ปิงปองปั๊มบี้อยู่รวมกัน เย้ นี่เป็นหนึ่งร้านที่อยากโดนมากเลย ไม่รู้เมียจะด่าไหม
ก็ ไหนๆก็ด่าแล้วก็ด่าทีเดียวไปเลยพี่
ทีเดียวใช่ไหมนี่ดูลายโคตรเท่คอลเลกชันสเก็ตบอร์ดโคตรโคตรน่าโดนเลย
พอติ๊กเกอร์ไหม ได้นะ
อ๋อ อยากสักครับไม่อยากได้สติ๊กเกอร์
ได้
แต่กำลังคิดอยู่ว่า ควรจะยังไง
อยากกินหมูแดงนะ
ตรงนี้ดูเหมาะนะ
ใช่เพราะว่ามันแบบมันตรงนี้เหรอตรงนี้โอเค
สบายเพราะมันไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้นี่
ใช่
แค่ช่วงนี้
แล้วนี่มันก็โอเคอยู่นะ ข้างในจะเจ็บหน่อยผมว่านะ
แต่มันก็ควรจะต้องเป็นทรงแบบยาว
ยาวๆแต่อันนี้มันเป็นทรงยาวอยู่แล้ว
ไอ้ทรงแบบ
พวกนี้ได้หมดเลยพวกนี้ได้หมดเลย
ผมไม่คิดผมเห็นอยู่ตัวอย่างที่มันกับมันอีกอันนี้ก็เท่แล้ว
นี่ก็ได้ อ๋อชอบ handstand เหรอ อันนี้ก็ได้นะ hand plant อ่ะ
มันก็ดู
ก็ได้อยู่ก็เท่อยู่นะ
เดี๋ยวผมขอคิด5 นาที
ได้เลยครับผม
ตอนนี้กำลังหน้าเมียเข้ามาอยู่
ได้เลยพี่
แล้วเดี๋ยวเดินมา
คลาสสิกคลาสสิกก็ back tail นี่ก็เท่ backside tail slide นี่ก็เท่อันนี้ก็เท่แต่ว่ามันจะไม่เห็นลายสัก แล้วก็ ผมว่าอันนี้สวย
สวยกว่าไอ้ตัวนั้นนะ
ไอ้ตัวนั้นก็สวย
ไอ้ตัวนี้มันจะอ้วนหน่อย
แต่ว่าท่ามันเท่กว่า
ชอบไหนอันนี้ หรือว่า อันนี้
ท่านี้เท่กว่า
ท่าไหนท่านี้ฮะ คนตีนกว่า ใส่ detail อะไรได้ เนี่ยเป็นรูปตูดตรงเนี้ยเป็นตูดพีชอ่ะ ก็สวยนะ น่ารักดีนะ
15 minutes
กลัวเมียด่าว่ะ
ไปกินข้าวก่อนนะพี่ให้ความคิดก่อนนะ
เดี๋ยวคนจะมาแซงคิวเนี่ย
อ๋อเออว่ะ
ว่าจะไม่ เมื่อวานมีแฟนคลับอยู่คนหนึ่งเดินมาเขาบอกพี่ผมว่าพรุ่งนี้พี่โดนอีกลายหนึ่งแน่เลยพี่บอกไม่เฮียบอกไม่มีทางลายเดียวพอแล้วแค่นี้เมียก็ด่าแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
จะไม่เหลือแล้วช่องสวัสดีครับ
ครับผม
ช่องมาจากร้านอะไร
มาจากไฮเบอร์เนียซิดนีย์ครับ
ไอ้ร้านนี้นี่มันคุ้นๆนะ
ที่เดียวกับพี่ปอง
ที่เมื่อวานที่พี่โดนน่ะเหรอ
มิสกับเนส ใช่ครับผมที่เดียวกันครับ
อันนี้โดยความบังเอิญเลยนะ คือชอบสไตล์เราอะงานแฟลชเราแม่งโดน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับ
เนาะงานแฟลชเราคอลเลกชันล่าสุดนี่เป็นแนวไหน
เป็นสเก็ตบอร์ดครับเป็นโอนิเล่นสเก็ตบอร์ด
โอนิเล่นสเก็ตบอร์ดเดี๋ยวรอดูได้เลย
ใช่ มีสองแบบเป็นโอนิสเก็ตบอร์ดกับโอนิขี่มอเตอร์ไซค์ ฮาร์เลย์
เอาสเก็ตบอร์ดพอมอไซค์มีแล้วลายหนึ่ง
โอเคโอเค
แล้วบูธข้างๆไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้ว
กล้องแน่
เจองานนี้ก็เบื่อไปข้างหนึ่งเลยอ่ะ โอเค
สุดยอด
อ่ะนี่เอาพร้อมลุยนะเขาบอกสบายๆ
ตามกันครับผม อุ้ยนะ
เก็บเหรอ
ได้อยู่
เห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ชอบหน้า
ได้อยู่ แหมไอ้เหี้ยเข็มทิ่มเข้าไปมันก็ต้องเจ็บป่าวะ เจ็บมากเจ็บน้อยเท่านั้นแหละ เฮ้ยโทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
เนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นคนเดินมาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็สักอีกลายหนึ่ง แล้วพี่ก็บอกเราว่าไม่หรอก ลายเดียวพอ ไม่น่าเลย เราไม่น่าพูดเลย
ไม่ใช่ นานๆ ช่างต๋องจะมาทีแล้วงานนี้ไม่รู้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่
ก็เนี่ยเขาฟังเราพูดเนี่ยแหละ
คือมันเป็นโอกาสพิเศษจริงๆ งานนี้ popular มากนะ ยักษ์เล่นสเก็ตเนี่ย
อยากได้งาน character อย่างเงี้ย เรียบร้อยนะครับชอง
เรียบร้อยครับ
เราเริ่มกันตอนกี่โมงวะ2 โมงโอ้ยบ่ายสอง
สองนิด 3 โมง
ชั่วโมงหนึ่ง <laughs> พูดเป็นเล่นน่ะ ชั่วโมงเดียว
โอเคอยู่เนาะ
โอ้ สุดยอด
ใส่แว่นด้วยนะ
ตั้งชื่อให้หน่อยตั้งชื่อให้หน่อย ชื่ออะไรดี
ชื่ออะไรดีอ่ะ เนี่ยเหรอชื่อพีชเนี่ยเหรอ
เราชื่อพีชเหรอ
โอ้ย
ชื่อพีชเนี่ย เจ้าของ
โอเค convention นี้คงต้องหมดเพียงแค่นี้แหละ
ครับผม
เพราะว่า2 วันนะ ก็เมื่อวานก็สักกับมิสเตอร์ปิงปอง แล้ววันนี้สักกับชอง แล้วเสือกอยู่ร้านเดียวกันด้วยโดยบังเอิญเปล่าวะ
ร้านเดียวกันครับ
อยู่ที่ออสเตรเลียนะ ที่ซิดนีย์ไฮเบอร์เนียนะ ถ้าใครที่อยากไปเจอ 2 คนนี้รวมถึงมิสออเรนจ์ส้มเองก็สักร้านนี้เหมือนกัน บอกกันเลยว่าออสเตรเลีย represent แต่อันนี้คือเหตุผลทำไมถึงต้องมางาน convention เพราะคุณคงจะไม่ไปบินไปออสเตรเลียแล้วไปสักหรอกโอกาสมันน้อยมากบางทีเราไปออสเตรเลียเงี้ยเราก็อยากไปเที่ยวไงใช่ป่ะบางทีเราแบบไม่อยากไปโดนสักไม่มีเวลาเนี่ย
ไม่มีเวลาไปโดนสัก
convention มันดีอย่างนี้เนี่ยนะโอเคลายมันอย่างนี้
เนี่ย
แน่นอนอ่ะให้ดูอีกทีนึงนี่เมียยังไม่รู้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวอัปเดตกันว่าเมียว่ายังไง
<laughs> มีรูปเมียอยู่ในไลน์ด้วย
เนาะ ใช่อยู่ตรงตูดพอดี
เออต้องเอาใจเมียหน่อย
แค่นั้นพอละ
<laughs>
thank you มากนะครับบีแล้วเจอกันนะบี
ครับผม
โอเค นะจบแค่นี้นะฮะ เชียงใหม่ Tattoo Convention นะเดี๋ยวชื่อเต็มเขาเลยนะเชียงใหม่ Tattoo Time นะเจอกันนะปีหน้าแน่นอน
เจอปีหน้าครับผม
พี่ป้า
ฮะ
ลืมอะไรเปล่า
โอ้ ย Ink Brother Aftercare Kit สำหรับคนที่รักรอยสักตัวจริง เย้ เอาเรามาเล่นเกมกันดีกว่า นี่คือเข็มกลัดของมิสเตอร์ปิงปองนะเรามาเล่นเกมกันว่าลายที่เฮียสักใช้เวลาสักทั้งหมดเท่าไหร่ชั่วโมงอย่างเดียวไม่ได้นะมันมีเกินชั่วโมงด้วยหมายความว่าไงหมายความว่าอาจจะชั่วโมงหนึ่งกับ45นาที2ชั่วโมง45นาที3ชั่วโมง45นาที4ชั่วโมง45นาทีนะไม่ใช่แบบว่านับเป็นชั่วโมงถ้วนๆนะใครก็ตามที่ทายถูก3คนแรกรับไปเลยนะเข็มกลัด Limited Edition ของมิสเตอร์ปิงปอง โอ้ยเดี๋ยวรอดูว่างานหน้าเฮียจะสักกับใครโอเคโชคดีนะครับ ทาง Facebook เลยนะต่อมา Facebook ของเรานะสักแต่พูดนะจ๊ะเจอกัน